สมาคมการขายตรงไทยร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคและกรมสอบสวนคดีพิเศษเสนอความรู้การแยกแยะธุรกิจขายตรงออกจากระบบแชร์ธุรก,กิจขายตรงหรือธุรกิจเครือข่ายมีหลายรูปแบบทั้งขายตรงที่แท้จริงและแบบแอบแฝงมีการเรียกเก็บค่าสมัครสูงสินค้าไม่มีคุณภาพหรือไม่มีตัวสินค้าที่ชัดเจน หรืออาจมีแต่การระดมเงินซึ่งลักษณะดังกล่าวเรียกว่าแชร์ลูกโซ่อันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของธุรกิจขายตรงที่แท้จริงเป็นอย่างมากก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจว่าแชร์ลูกโซ่หรือระบบพิระมิดเป็นการช่อโกงในการสร้างรายได้ที่ต้องหาผู้สมัครเป็นจนํานวนมากเข้าสู่ระบบอย่างไม่มีสิ้นสุด เช่นนายเชักชวนนายบีให้ทําธุรกิจกับบริษัท X โดยเสียค่าสมัครจํานวนหนึ่งซึ่งนายเจะได้รับผลประโยชน์จากการชักชวนคนให้มาสมัครทําธุรกิจกับบริษัทแล้วจะได้รับเงินเป็นจํานวนมากโดยไม่สนใจการขายสินค้าเน้นการชักชวนคนเพียงอย่างเดียวเปรียบเสมือนการระด,ดมทุนจากคนใหม่มาให้คนเก่าซึ่งลักษณะนี้จะมีโครงข่ายเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกับพิระมิดนั่นเองหากพบการชักชวนเช่นนี้ให้ตั้งข้อสังเกตเลยว่า เข้าขายแชร์ลูกโซ่ซึ่งเป็นการหลอกลวงแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่ถูกหลอกเปรียบเทียบง่ายๆละกันขายตรงที่แท้จริงคือแกะขาวส่วนแชร์ลูกโซ่คือแกะดำสองระบบนี้มีจุดที่แตกต่างกันสังเกตง่ายๆดังนี้ ธุรกิจขายตรงที่แท้จริงคุณจะเสียค่าสมัครไม่แพงเลยแล้วคุณก็จะได้คู่มือหรือบางที่ก็จะมีสินค้าตัวอย่างเพื่อมาทําการศึกษาและทดลองใช้ซึ่งหัวใจของการทําธุรกิจขายตรงคือผลตอบแทนจากการแนะนําสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆและการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคแต่ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่ค่าสมัครจะแพงไม่เน้นการขายสินค้าบางรายไม่มีแม้กระทั่งสินค้าให้เห็นเป็นพิการโดยดมทุนเน้นการชักจูงคนเข้าระบบ โดยอ้างถึงผลกำไรที่มากมายเกินจริงซึ่งถ้าเราหลงเชื่อก็จะกลายเป็นฐานของระบบพีระมิดทันทีเช่นการนำเงินจากนายบไปใจ่ายนายเและนำเงินนายซไปใจ่ายนายบซึ่งการชักชวนคนต่อไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังมีกระแสงเงินไหลเข้ามาก็จะสามารถจ่ายเงินต่อเป็นทอดๆได้แต่เมื่อการชักชวนคนหยุดชะงกักการจ่ายเงินก็จะหยุดชะงกักทันที ผู้ที่สมัครเข้ามาหลังๆก็จะไม่ได้เงินตามที่บริษัทอ้างไว้คราวนี้มาดูกันต่อว่าสินค้าของธุรกิจขายตรงกับแชร์ลูกโซ่ต่างกันอย่างไรธุรกิจขายตรงที่แท้จริงสินค้ามีคุณภาพและที่สำคัญมีการรับประกันหากมีปัญหาก็พร้อมที่จะคืนเงินให้ สำหรับแชร์ลูกโซ่เน้นแต่ชักจูงคนเข้าระบบบางทีก็เอาสินค้ามาบังหน้าซึ่งสินค้ามักไม่ได้มาตรฐานหากเราหลงเชื่อก็มีโอกาสมากที่จะไม่ได้รับเงินคืนในธุรกิจขายตรงที่แท้จริงเราจะตระหนักถึงการดำเนินธุรกิจในระยะยาวตั้งจากแชร์ลูกโซ่ที่สามารถรวยได้ในระยะเวลาสั้นๆแต่จะเป็นเพียงคนที่เข้ามาในระบบแรกๆเท่านั้นเมื่อหาผู้เข้ามาสมัครต่อไม่ได้ระบบก็จะล้มและปิดตัวในที่สุด นอกจากนี้แชร์ลูกโซ่ก็มักใช้ตำแหน่งเข้ามาหลอกล่อให้คนหลงเชื่อถ้ามองให้ดีธุรกิจขายตรงที่แท้จริงทั้งรายได้และตำแหน่งขึ้นอยู่กับความขยันและทุ่มเทในการทำงานของผู้จำหน่ายอิสระหากเป็นแชร์ลูกโซ่ใครที่หลงเชื่อก็จะใช้เงินเพื่อซื้อตำแหน่งบางคนก็แข่งทำยอดโดยกักตุนสินค้าหรือมีการกู้หนี้ยืมสินมาจนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัวเลยก็มี ระบบแชร์ลูกโซ่หรือปีระมิดเป็นระบบที่ผิดกฎหมายในหลายๆประเทศและในประเทศไทยก็มีหลายหน่วยงานที่บูรณาการร่วมกันปราบปราบเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าธุรกิจขายตรงที่แท้จริงนั้นต่างจากธุรกิจแชร์ลูกโซ่อย่างไรเรามาทบทวนกันอีกทีแชร์ลูกโซ่นั้น 1. ค่าสมัครสูงเน้นการระดมทุน 2. สินค้าไม่มีคุณภาพไม่รับประกันและไม่รับคืน 3. เน้นการกักตุนสินค้า 4. รายได้มาจากเงินค่าสมัครหรือใช้เงินซื้อตำแหน่ง 5. เป็นธุรกิจระยะสัน้นบริษัทไม่มีความมั่นคง 6. เป็นธุรกิจผิดกฎหมายแต่ธุรกิจขายตรงที่แท้จริง 1. ค่าสมัครเหมาะสมพร้อมมีเอกสารหรือสินค้าตัวอย่าง 2. ส,สินค้าดีมีคุณภาพ รับประกันคุณภาพและคืนเงินให้หากพบปัญหา 3. ไม่มีนโยบายกักตุนสินค้า 4. รายได้มาจากการจำหน่ายสินค้าและการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค 5. เป็นธุรกิจระยะยาวมีความมั่นคง 6. แผนธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย 7. ผู้ขายมีอิสระในการสร้างรายได้